สัตว์โลกทั้งหลายย่อมมีกรรมเป็นของตนเอง คนเราทุกคนต่างมีกรรมเป็นเครื่องชี้นำให้เห็นความจริงแท้แห่งชีวิต หากทำกุศลกรรม คือใฝ่ดี วางตัวดี พูดดี กระทำดี มีเมตตา กรุณา และเลี่ยงอบายมุขทุกประการ ชีวิตของเราก็จะราบรื่น เต็มอิ่มไปกับความสุข การไม่ทำความชั่วทั้งปวงหนึ่ง การบำเพ็ญความดีให้เพียบพร้อมหนึ่ง การชำระจิตของตนให้ผ่องใสหนึ่ง สามอย่างนี้คือคำสอนของพระพุทธเจ้า หากคนไทยทุกคนสามารถทำได้เช่นนั้น ชีวิตของตัวเอง ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ ก็จะพบกับความสงบร่มเย็นเป็นปกติสุข ในทางตรงกันข้าม หากทำกรรมชั่ว มีจิตใจที่ไม่ละอายในบาป หมกมุ่นอยู่กับการแข่งขัน แย่งชิงทรัพยากร ชีวิตก็จะตกต่ำ ดำดิ่งลงสู่นรกในใจ ส่งผลให้ชีวิตของตัวเอง ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ เกิดความแตกแยก หาความสงบสุขไม่ได้ ผู้เป็นคนขัดเคืองเหนียวแน่น ปรารถนาลามก ตระหนี่ โอ้อวด ไม่ละอาย และไม่เกรงกลัวบาป พึงรู้ว่าผู้นั้นเป็นคนเลว เมื่อเรามีมากพอ จงมองหาคนที่ยังไม่มี แล้วแบ่งปัน คนรวยคือคนที่รู้จักให้ คนจนคือคนที่ไม่รู้จักพอ ผมเชื่อในวิบากกรรม ไม่ว่าเราจะทำดีหรือทำชั่ว ผลที่ตามมาย่อมสอดคล้องกับการกระทำเสมอ ดังพุทธสุภาษิตที่ว่า กัลยาณการี กัลยาณังปากรรม ปาปการีจะปาปกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วเสมอไป อย่างไรก็ตาม ความจริงอาจไม่เป็นอย่างที่ฝัน ขอจงอยู่กับมันด้วยความเข้าใจ เราอาจจะเคยตั้งคำถามในใจว่า ทำไมคนบางคนทำชั่วอย่างเห็นได้ชัด แต่เขาเหล่านั้นกลับยังคงมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย มียศถาบรรดาศักดิ์ และยังเป็นที่รักของผู้คนบางส่วนในบ้านเมือง ผมขอตอบคำถามนั้นสั้นๆว่า นั่นคงเป็นเรื่องของกุศลกรรมที่เขาเคยสร้างเอาไว้แต่ชาติปางก่อน เขาเหล่านั้นอาจจะเคยสั่งสมความดี เปรียบได้ดั่งเคยขุดหลุมแห่งบุญเอาไว้กว้างใหญ่ สะสมเนื้อนาบุญไว้มากในชาติก่อน เมื่อเกิดมาในชาติภพนี้ แม้เขาจะหลงลืมตัว กอบกรรมทำชั่ว ก็เปรียบได้ดั่งการโยนก้อนดินลงถมทับในหลุมใหญ่ที่ขุดไว้ ยังคงมีเนื้อที่ว่างของหลุมแห่งบุญเหลืออยู่ กว้างพอที่จะทำให้เขาได้เสวยผลบุญที่หลงเหลืออยู่จากอดีตชาติ แต่ขอให้เชื่อเถอะครับว่า ความร่ำรวยหรือยศถาบรรดาศักดิ์ที่รับรู้ได้ด้วยโสตประสาทของเรานั้น เป็นเพียงเปลือกนอก เป็นภาพลวงตา หาใช่ความสุขที่แท้จริงไม่ เขาเหล่านั้นอาจจะกำลังมีไฟนรกสุมไหม้อยู่ภายในใจ และนั่นก็คือผลกรรมที่ตามทันในชาตินี้ กรรมชั่วที่เขาทำจะส่งผลให้หลุมแห่งบุญที่เคยขุดไว้ เกิดความตื้นเขิน เต็มไปด้วยก้อนดินแห่งความชั่วที่เติมลงไป และความชั่วก็จะตามติดตัวเขาไป ทำให้กลับไปพบกับความทุกข์ ความตกต่ำของชีวิตในภพชาติหน้า สอดคล้องกับพุทธสุภาษิตที่ว่า กรรมชั่วของตนนำตนไปสู่ทุคติเสมอ กัมมุตาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สำหรับคนที่เคยสั่งสมผลบุญไว้แต่ชาติปางก่อน เพียงน้อยนิด ก็เปรียบได้ดั่งคนที่ขุดหลุมแห่งบุญเพียงหลุมเล็กๆเอาไว้ เมื่อเขาทำความชั่ว ก็เท่ากับได้โยนก้อนดินลงไปถมทับในหลุมเล็กๆนั้น จนเต็ม ไม่มีที่ว่างของเนื้อนาบุญให้หลงเหลืออยู่เลย ส่งผลให้เขาได้รับผลแห่งอกุศลกรรมที่ทำไว้ในทันที ดังที่เรียกกันว่า กรรมติดจรวด สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ จึงเป็นภาพของความเป็นจริง ที่สะท้อนให้เห็นว่า การทำชั่วได้ดีมีถมไปนั้น ไม่มีจริง เป็นเพียงแค่ภาพลวงตา บุคคลหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้รับผลเช่นนั้นเสมอ จำหลักเอาไว้ว่า ถ้าทำดีแล้วยังไม่ได้ผลดี ก็เพราะกรรมชั่วยังให้ผลอยู่ ถ้าทำชั่วแล้วยังได้ดี ก็เพราะกรรมดีที่เคยทำไว้ให้ผลอยู่ ผู้มีความรู้ในทางที่ดี เป็นผู้เจริญโดยความคิดเห็น ส่วนตัวผมมองว่าประเทศของเรากำลังก้าวสู่ยุคของความตกต่ำทางปัญญาอย่างน่าเป็นห่วง ดังจะเห็นได้จากตัวอย่างของการทำโพลสำรวจทัศนคติของสังคมไทย ด้วยการตั้งคำถามชี้นำว่า ถ้ามีการทุจริต แต่ประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง ประชาชนอยู่ดีกินดี และตัวท่านเองก็ได้ประโยชน์ ท่านยอมรับการทุจริตได้หรือไม่ ผลการสำรวจพบว่า แนวโน้มทัศนคติของคนไทยเกินกว่าครึ่ง ตอบว่ายอมรับได้ แม้รัฐบาลทุจริต แต่ขอให้ตนเองได้ร่วมรับผลประโยชน์ด้วย นั่นแสดงว่า เขาขอแค่มีความสุขส่วนตน แม้ว่าประเทศชาติโดยรวมจะต้องเป็นทุกข์อันเกิดจากการขาดธรรมาภิบาล คำถามในลักษณะดังกล่าวข้างต้น นักวิจัยมืออาชีพควรจะหลีกเลี่ยงโดยเด็ดขาด เพราะแสดงถึงความไม่รับผิดชอบ ขาดซึ่งจรรยาบรรณในวิชาชีพ ข้อที่ว่าการดำเนินงานวิจัยจะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของจริยธรรม และหลักวิชาการที่เหมาะสม สำนักงานปปช.ให้ความเห็นว่า หากมีการตั้งคำถามอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นคำถามนำเช่นกันว่า ในแต่ละปีงบประมาณ แผ่นดินสูญหายไปจำนวนมหาศาล ไปเข้ากระเป๋าคนทุจริต ทำให้ขาดงบประมาณเพื่อพัฒนาสังคม พัฒนาสุขภาพ การศึกษา มาตรฐานความปลอดภัยในสังคม อี ที ซี ท่านยอมรับการทุจริตได้หรือไม่ ก็เชื่อได้ว่าคงจะได้รับคำตอบที่ตรงกันข้าม คือไม่ยอมรับ การเผยแพร่โพลลักษณะที่เป็นลบกับสังคม ทำให้คนบางคนยอมจำนนกับการทุจริตและความชั่ว จึงเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงกับแนวคิดของนักวิจัยกลุ่มนี้ ดังภาษิตจีนบทหนึ่งที่กล่าวไว้ว่า การไม่สามารถแยกดีชั่วได้ เป็นบุคคลที่น่าเป็นห่วงใยที่สุด สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของสังคมไทยในปัจจุบัน ไม่ใช่คนทำชั่วมากขึ้น ไม่ใช่คนทำดีน้อยลง แต่อยู่ที่คนส่วนหนึ่ง แยกแยะไม่ได้ว่าอะไรชั่วอะไรดี การตั้งคำถามชี้นำคนในสังคม ให้เห็นด้วยและยอมรับการทุจริต หากตัวเองได้ประโยชน์ด้วย นั่นเป็นการสร้างค่านิยมที่ผิดต่อสังคม สร้างความสับสนให้สังคม มองเห็นว่าการทุจริตเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ใครๆก็ทำกัน โดยไม่คำนึงถึงผลเสียหายต่อชาติบ้านเมือง ผมคิดว่านั่นคือความเสื่อมลงอย่างสิ้นเชิงของคนที่เรียกตัวเองว่าบัณฑิต ขงจื้อเคยกล่าวว่า บัณฑิตรู้เฉพาะเรื่องที่ชอบด้วยคุณธรรม คนพาลรู้เฉพาะเรื่องที่ได้ผลกำไรโดยไม่คำนึงถึงคุณธรรม และเมื่อมีคนถามอริสโตเติลว่า นักปราชญ์กับคนโง่ต่างกันอย่างไร เขาได้ให้คำตอบที่ทำให้มองเห็นความแตกต่างได้อย่างง่ายๆว่า ต่างกันเหมือนดั่งคนตายกับคนเป็น โดยความคิดเห็นส่วนตัวของผม ผมถือว่าบุคคลที่ตั้งคำถามชี้นำเช่นนั้น ได้ตายไปแล้วจากความน่าเชื่อถือที่เคยมี ผู้มีความรู้ในทางที่ชั่วเป็นผู้เสื่อม ผู้มีความรู้ในทางที่ดีเป็นผู้เจริญ ผู้ใดทำกรรมชั่วแล้วละเสียได้ด้วยการทำความดี ผู้นั้นย่อมยังโลกนี้ให้สว่าง เหมือนดั่งพระจันทร์ที่เคลื่อนพ้นจากเมฆหมอกฉะนั้น ดังที่อริสโตเติลได้กล่าวไว้ว่า การรอบรู้เป็นเครื่องประดับในเวลารุ่งโรจน์ และเป็นเครื่องบรรเทาใจในเวลาที่ตกอับ จิตใจดี คิดดี คงดีนัก พูดดีมีคนรักมากมายเหลือ กระทำดีได้ดีมีเหลือเฟือ ไม่ควรเบื่อทำดีทุกที่ทาง ดังนั้นขอให้เชื่อว่าการคิดดี พูดดี ทำกรรมดี มีศีลธรรม จะนำเราไปพบกับความสุขที่แท้จริง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีกระแสพระราชดำรัส พระราชทานคำอวยพรในโอกาสขึ้นปีใหม่ แก่พสกนิกรชาวไทย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยห้าสิบสี่ มีใจความตอนหนึ่งว่า พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ว่า บุคคลใดประกอบความดี คุณความดีนั้นย่อมต้องสนองตอบ ข้าพเจ้าจึงขอชักชวนแต่ละท่าน ให้พยายามบำเพ็ญความดีด้วยน้ำใจอันบริสุทธิ์ แม้บางโอกาสอาจจะต้องเสียสละบ้าง ก็จงมานะอย่าท้อถอย จงสมัครสมานสามัคคีร่วมใจกันให้มั่นคงด้วยดี ทั้งนี้เพื่อความสุขสวัสดีของท่าน และเพื่อความวัฒนาถาวรของประเทศชาติอันเป็นที่รักของเราทั้งหลาย และทรงมีพระราชดำรัสในพิธีบวงสรวงสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง เนื่องในการพระราชพิธีสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี ความว่า คุณธรรมที่ทุกคนควรจะศึกษาและน้อมนำมาปฏิบัติมีอยู่ สี่ ประการ ประการแรกคือการรักษาความสัตย์ ความจริงใจต่อตัวเองที่จะประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นธรรม ประการที่สองคือการรู้จักข่มใจตนเอง ฝึกตนเองให้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในความสัตย์สุจริตนั้น ประการที่สาม